กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันมาจากโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ สืบสานพัฒนาภูมิปัญญาการละเล่นของเด็กไทย Inheritance Development of Wisdom of the Performance กลุ่มแกนนำโครงงานคุณธรรมมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กหญิงสการัตน์เพียสุระ สอง เด็กหญิงพัชราธนวาปี สาม เด็กหญิงเบญจวรรณรุ่งสูง สี่ เด็กหญิงสุวรัตน์บัววงศ์และห้าดิฉันเด็กหญิงสัสิมาดาโสภาค่ะ ขอเริ่มต้นการนำเสนอโครงงานคุณธรรมโดยการร้องสรพันธ์ค่ะ กราบเรียนท่านประธานกรรมการทุกทุกท่านพวกหนูเป็นแกนนำเด็กนักเรียนบ้านวังเพิ่มเด็กนักเรียนบ้านวังเพิ่มโครงงานคุณธรรมเสริมสร้างภูมิปัญญาไทยที่เด็กคนเล็กใหญ่พากันไปใส่ใจเลยพากันไม่ใส่ใจเลยหันไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์สิ่งรุมเราอยู่หน้าจอ เป็นเรื่องที่แม่พ่อของเด็กนั้นไม่พอใจของเด็กนั้นไม่พอใจ ในนามของพวกหนูช่วยฟื้นฟูการละเล่นทำให้เด็กมองเห็นหันมาเล่นของเล่นเก่าหันมาเล่นของเล่นเก่า อันเช่นไม้มาเก็บท้าโทเพลงเดินกะลา เป็นยางบอลซ่อนผ้ามีมากมายไม่มีเบื่อมีมากมายไม่มีเบื่อ การเล่นสำเร็จผลเด็กทุกคนสนุกสนานมหกรรมได้แข่งขันมีเวทีแบบไทยไทยมีเวทีแบบไทยไทย ยังคงสืบต่อไป หากเด็กไทยนั้นไม่ลืมเป็นเรื่องการเลือกฟื้นเล่นตามรอยพระยุคลบาทเล่นตามรอยพระยุคลบาท ในฐานะลูกหลานของแผ่นดินนี้ เราจะนำภูมิปัญญาการละเล่นของเด็กอย่างพวกเรา มาทำเป็นกิจกรรมความดีงาม เพื่อไม่ให้ภูมิปัญญาการละเล่นของเด็กไทยต้องเสื่อมสลายไป สืบสานพัฒนาภูมิปัญญาการละเล่นของเด็กไทยค่ะ ต่อไปเป็นการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ สืบสานพัฒนาภูมิปัญญาการละเล่นของเด็กไทยค่ะ